กิเลสไม่ได้อยู่ในร่างกายนะกิเลสอยู่ที่จิต เครื่องมือในการชำระล้างกิเลสนะ คือศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องมือ ศีลเป็นเครื่องมืออย่างหยาบ สมาธิเป็นเครื่องมืออย่างกลางปัญญา เป็นเครื่องมืออย่างละเอียด เวลาเราแพ้กิเลสนะกิเลสมันแรงมากนะมันครอบงำใจเรา เราโกรธคนคนหนึ่งมากเลยอยากฆ่าเต็มทีแล้ว เตรียมปืนจะไปยิงเขาแล้ว แล้วก็ระลึกได้ทำอย่างนี้มันผิดศีลนะ ไม่ฆ่ามันอย่างเงี้ย เนี่ยศีลเลยเป็น ปราการด่านสุดท้ายนะที่จะป้องกันไม่ให้เราทำความชั่วด้วยอำนาจของกิเลสทั้งหลาย งั้นถ้าเรายังไม่มีกำลังของสมาธิและปัญญา เราต้องรักษาศีลไว้ก่อน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าทำความชั่วทางกายทางวาจา แต่ทางใจมันชั่วมันยังห้ามไม่ได้เพราะมันเป็นของประณีตเป็นของละเอียด ลำพังศีลนะไม่สามารถปิดกั้นความชั่ว ทางใจได้ ไม่กั้นไม่ให้ทำชั่วทางกายทางวาจา ใจมันชั่วมันถูกกิเลสครอบงำ แต่ว่าไม่ทำตามกิเลสตั้งใจ งดเว้น การทำบาปอกุศล ทางกายทางวาจา นั่นคือหน้าที่ของศีล เป็นการฝึกตัวเอง การถือศีลที่แรกนะ ถือลำบาก มันเคยผิดศีลจนชินนะมันจะพร้อมจะผิดศีลใหม่ ตั้งใจรักษาศีลไว้ทุกวันทุกวันนะตั้งใจไปเรื่อยๆจะเป็นจะตายก็จะขอรักษาศีลห้าไว้ พอเรารักษาศีลไปช่วงหนึ่งนะ ต่อไปการรักษาศีลมันจะง่ายขึ้น เพราะมันเคยรักษา คนโบราณท่านก็ฉลาดนะเราอย่าว่าคนโบราณโง่ เราบางทีโง่กว่าคนโบราณสิ คนโบราณสอนบอกว่า เข้าพรรษานะให้อดเหล้า อดกินเหล้า3 เดือน ถ้าอยู่ๆไปบอกให้อดเหล้าเลยทำไม่ได้ ใจไม่แข็งพอ เลยบอกอดเหล้าตอนเข้าพรรษาอะไรเนี่ย ตอนนั้นก็ อึดนะสู้ คิดว่าเดี๋ยว3 เดือนกินเหล้าต่อ พอครบ3 เดือนใช่ไหมใจมันเคยฝึกอดเหล้ามาแล้วมันเข้มแข็งอยู่ ถ้าบอกให้อดต่อไปเนี่ยบางทีทำได้ ต่ออีก3 เดือนนะอย่างเงี้ย หรือต่ออีกปีหนึ่งอย่างเงี้ยค่อยๆต่อไปเรื่อยๆ มีพระองค์หนึ่งนะหลวงพ่อเคยเจอท่าน ท่านเป็น คนมีการศึกษานี่แหละ แล้วออกไปบวช ทีแรกก็ตั้งใจจะบวช3 เดือน พอบวชไปบวชไปนะภาวนาไปก็ดีนะดีขึ้นดีขึ้นไม่อยากสึกแล้ว แต่พอจะใกล้3 เดือนนะกิเลสมันแรงขึ้นมาอีกแล้ว อยากสึก ท่านก็ต่ออายุ ต่ออีกปีหนึ่งนะบวชอีกปีหนึ่งแล้วค่อยสึกนะ ใจมันก็ค่อยเข้มแข็งเหมือนพวกอดเหล้าเข้าพรรษาออกพรรษาแล้วก็ต่อ มันก็เข้มแข็งพอสู้ไหว นี่พอผ่านไปใกล้ๆอีกปีหนึ่งนะ อยากสึกท่านต่ออีกหน่อยต่ออีก3 ปีอะไรนะ ตอนที่หลวงพ่อไปเจอท่านนะท่านอายุสัก70แล้ว ท่านบอกตอนนี้ไม่ต้องต่อแล้ว นะใจมันไม่ได้อยาก ที่จะสึกอีกต่อไปละ เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากจุดเล็กๆนะ งั้นการถือศีลก็เหมือนกัน เริ่มต้นมาจากจุดเล็กๆเนี่ยนะ อดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยออกพรรษาแล้วก็อดต่อนะค่อยๆฝึกไป เคยด่าคนนะ ช่วงนี้งดการด่านะ ยังมีนิทานนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ ชอบด่าสามีนะ สามีเลยไม่ยอมกลับบ้านนะ ก็ไปหาพระ ว่าทำยังไงดีอยากขอวัตถุมงคล ให้สามีรักให้สามีกลับบ้าน พระท่านก็หยิบน้ำให้ขวดหนึ่งบอกเอาไปนะ ถ้าสามีเข้าบ้านนะรีบอมน้ำมนต์นี่มาเลยอมไว้เฉยๆนะ พอสา